สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ ยังคงอยู่ในเรื่องของบรรยากาศค่ะ เราจะเรียนกันในเรื่องของความดันอากาศนะคะ นักเรียนคงอยากทราบแล้วนะคะว่าความดันคืออะไร ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ หากเราใช้มือกดลงบนโต๊ะแรงที่กระทำลงบนพื้นที่หรือพื้นผิวนั้นค่ะ เราเรียกว่าความดันนะคะ การที่มีความหนาแน่นมากนั้นนะคะ เกิดมาจากมวลต่อ1หน่วยปริมาตรค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าอากาศมีความหนาแน่นสูงย่อมมีมวลมาก จึงมีความดันสูงตามไปด้วยค่ะ จากข้อมูลนี้นะคะทำให้เราทราบว่าอากาศก็คือสารซึ่งมีมวลนะคะ จึงถูกดึงดูดด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ เช่นเดียวกับวัตถุอื่นๆเลยนะคะ น้ำหนักของอากาศที่กดลงบนพื้นโลกนะคะ เนื่องจากแรงดึงดูดต่อ1หน่วยพื้นที่ค่ะ นั่นเราเรียกว่าความดันอากาศค่ะ ความดันอากาศนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งแต่ละบริเวณนะคะ อาจจะมีความดันอากาศที่ไม่เท่ากัน สาเหตุมาจากอุณหภูมินะคะ ในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ อากาศจะลอยตัวขึ้นทำให้ความหนาแน่นและก็ความดันอากาศเนี่ยต่ำกว่าบริเวณโดยรอบ เกิดเป็นบริเวณความกดอากาศต่ำ ซึ่งมักจะมีเมฆและก็ฝนมาก ในแผนที่ทางอุตุนิยมวิทยานะคะ จะแทนด้วยตัวอักษร L สีแดงค่ะ ส่วนบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะ อากาศจะจมตัวลงทำให้ความหนาแน่นและก็ความดันอากาศสูงกว่าบริเวณโดยรอบ เกิดเป็นบริเวณความกดอากาศสูง ซึ่งมักมีเมฆน้อยนะคะ สภาพอากาศเนี่ยจะปลอดโปร่ง ในแผนที่ทางอุตุนิยมวิทยานะคะ จะเขียนด้วยตัวอักษร H สีน้ำเงินค่ะ นักเรียนบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วความกดอากาศต่ำหรือสูงเนี่ยเขาวัดกันจากอะไร คำตอบก็คือใช้เครื่องมือที่เรียกว่าบารอมิเตอร์นั่นเองนะคะ โดยบารอมิเตอร์นั้นมี 2 แบบนะคะ ก็คือ 1 บารอมิเตอร์แบบประหลอด และ 2 แอนิรอยด์บารอมิเตอร์ค่ะ บารอมิเตอร์แบบประหลอดประกอบด้วยแท่งแก้วที่มีประหลอดอยู่ภายใน โดยด้านล่างเป็นปลายเปิดจุ่มอยู่ในถ้วยประหลอด ความกดอากาศจะกดลงไปยังผิวหน้าของประหลอดในถ้วยนะคะ ซึ่งเท่ากับน้ำหนักของประหลอดที่อยู่ในแท่งแก้วค่ะ ณ ความดันอากาศแบบปกติระดับน้ำทะเลนะคะ ความสูงของประหลอดจะอยู่ที่ 76 เซนติเมตรค่ะ เมื่อความกดอากาศเพิ่มขึ้น ผิวหน้าของประหลอดจะยิ่งถูกกดดันมากขึ้น ส่งผลให้ความสูงของประหลอดมากขึ้นตาม แต่ในทางกลับกันนะคะ เมื่อความกดอากาศลดลง ความสูงของประหลอดก็จะลดลงด้วยเช่นกัน ดังนั้นค่าความสูงของประหลอดจึงสามารถแสดงถึงระดับความกดอากาศได้ค่ะ แอนิรอยด์บารอมิเตอร์นะคะ จะมีโพรงโลหะซึ่งมีความไวสูงต่อการเปลี่ยนแปลงความกดอากาศค่ะ ต่อเชื่อมอยู่กับหน้าปัดด้วยชุดสปริงแล้วก็คาน เมื่อรูปร่างของโพรงโลหะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น ยุบลงเมื่อความกดอากาศเพิ่มขึ้น หรือพองออกเมื่อความกดอากาศลดลง เข็มบนหน้าปัดก็จะหมุนเพื่อบอกค่าความกดอากาศที่วัดได้ค่ะ หน่วยของความกดอากาศนะคะ สามารถวัดค่าเป็นมิลลิเมตรประหลอด หรือนิ้วประหลอด หรือเฮกโตปาสคาลนะคะ โดยความกดอากาศปกติที่ระดับน้ำทะเลปานกลางจะมีค่าเท่ากับ 760 มิลลิเมตรประหลอด หรือ 29.92 นิ้วประหลอด หรือ 1013.25 เฮกโตปาสคาลค่ะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราลองไปชมภาพนี้กันนะคะ จากภาพนักเรียนทราบหรือไม่คะว่าระหว่างหนังสือเล่มที่ 2 จากด้านบน กับหนังสือเล่มล่างสุด เล่มไหนมีน้ำหนักกดทับมากกว่ากันค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะคำตอบนะคะก็คือหนังสือเล่มล่างสุดนะคะ สาเหตุก็เพราะว่าหนังสือเล่มที่ 2 จากด้านบนนั้น มีน้ำหนักของหนังสือเล่มบนสุดเท่านั้นที่กดทับอยู่ค่ะ แต่ว่าหนังสือเล่มล่างสุดนะคะ มีน้ำหนักของหนังสือทั้งกองกดทับไว้ค่ะ อากาศที่ระดับน้ำทะเลนั้นก็เหมือนกับหนังสือเล่มที่วางอยู่ล่างสุดนะคะ จากการที่ความดันของอากาศก็คือน้ำหนักของอากาศที่กดลงมา ดังนั้นอากาศที่ระดับน้ำทะเลจึงแบกรับน้ำหนักของอากาศทั้งหมด ในบรรยากาศที่กดทับลงมาทำให้ความกดอากาศที่ระดับน้ำทะเลมีค่ามากที่สุด อากาศของชั้นบรรยากาศส่วนบนขึ้นไปก็จะเหมือนกับหนังสือเล่มบนๆซึ่งอากาศจะกดทับลงมาน้อยกว่านั่นเองค่ะ ในทางกลับกันนะคะ หากว่านักเรียนอยู่บนยอดเขา แล้วก็พยายามที่จะวิ่งนะคะ เราก็จะพบว่าเราต้องหายใจถี่มากยิ่งขึ้นค่ะ นั่นเป็นเพราะว่ายิ่งอยู่สูงขึ้นไปในชั้นบรรยากาศนะคะ ความกดอากาศก็จะยิ่งลดลงค่ะ และเนื่องจากความหนาแน่นของอากาศลดลงนะคะ โมเลกุลของออกซิเจนจึงมีน้อยลงไปด้วย เราจึงต้องหายใจเอาออกซิเจนนี่เข้าไปถี่ขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนคะกับความรู้เบื้องต้นในเรื่องของความดันอากาศนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนฟังแล้วยังไม่เข้าใจสามารถกลับมารับชมใหม่ได้นะคะ วันนี้ Kru Bumbim ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ